สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Holy Miss ช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิล และศาสตร์แห่งการทำนายด้วยไพ่ โดยที่เราจะชวนทุกท่านมาศึกษามาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆไปพร้อมๆกับเราค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กับช่วง Holy Miss Holy Miss ที่เราจะนำเอาเรื่องราวเอาตำนานอะไรต่างๆ ข้อมูลเกี่ยวกับไพ่นะคะ มาเล่าให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ โดยยังจะอยู่กับไพ่สำรับ Occult Tarot นะคะ ซึ่งไพ่ที่เราจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยคือไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่ Five of Cups นะคะ และแทนด้วยปีศาจชื่อว่า Aim ค่ะ สำหรับปีศาจในวันนี้นะคะ เป็นปีศาจที่เรามีข้อมูลน้อยมาก เจอข้อมูลได้น้อยมาก คลิปอาจจะสั้นกุดเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็มาฟังกันค่ะ Aim เนี่ยเป็นปีศาจอันดับที่ ยี่สิบสาม ใน arsgoetia นะคะ มีการเรียกชื่อของเขาว่า อิม หรือว่าฮาโบริมด้วย ซึ่งตัว Aim เนี่ยมีฐานันดรศักดิ์เป็น Great Duke of Hell ตัว Aim เนี่ยมีกองทัพในการควบคุมอยู่ ยี่สิบหก กองค่ะ โดยมีการบันทึกว่ารูปลักษณ์ของเขาเนี่ยจะมีลำตัวเป็นคนนะคะ แบบที่เวลาที่เราเห็นหุ่นของตัว Aim เนี่ย เราจะคิดว่าแบบหืม คนนี้จะต้องรูปหล่อแน่เลย แต่ทว่า ตัวปีศาจ Aim เนี่ยเมื่อคุณมองขึ้นเหนือไปจากหุ่นนะคะ เขามีสามหัวค่ะ จะมีหัวเป็นอสรพิษ มีหัวเป็นมนุษย์ที่ว่ามีรูปดาวสองดวงอยู่บนหน้าผาก และ บางทีที่มาเนี่ยเขาบอกว่าหัวที่เป็นมนุษย์ของเขาเนี่ยรูปหล่อด้วยนะคะ และหัวสุดท้ายของเขาเป็นหัวแมวค่ะ หรือบางที่มาบอกว่าเป็นลูกวัวนะคะ ไม่ใช่แมว เขาเนี่ย มักจะขี่อยู่บนงูพิษตัวใหญ่ หรือว่าอาจจะเป็นม้าสีนิลนะคะ และก็ในมือของเขาเนี่ยถือคบเพลิงไว้ในมือค่ะ ซึ่งการที่เขามีศีรษะถึงสามศีรษะด้วยกันนะคะ แล้วก็ยังมีความแตกต่างกันเชิงพันธุกรรมแบบนี้ด้วยเนี่ย มันมีความหมายในเชิงสัญลักษณ์ค่ะ คือมันจะสื่อถึงความฉลาดหลักแหลมนะคะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีถึงสามสมองที่มีความคิดมีมุมมองที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ส่งผลให้ตัวเขาเนี่ย มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดีค่ะ โดยเมื่อเราเจาะลึกลงไปอีกเนี่ย ศีรษะมนุษย์นะคะจะบ่งบอกถึงตัวตรรกะหลักเหตุและผล ศีรษะที่เป็นอสรพิษนะคะ จะแทนด้วยความฉลาดมีไหวพริบที่ดี และศีรษะที่เป็นแมวหมายถึงอิสระและการซ่อนเร้น และในบางความเชื่อเนี่ยก็สื่อถึงความลึกลับด้วยนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับศาสตร์แห่งเวทมนต์คาถาพ่อมดแม่มด และแมวก็ยังถือว่าเป็นลางร้ายในบางความเชื่อด้วยค่ะ ส่วนอีกสัญลักษณ์หนึ่งเนี่ยใน รูปลักษณ์ของเขาเนี่ยเราจะบอกว่าเขามักจะถือคบเพลิงอยู่ในมือใช่ไหมคะ นั่นแสดงถึงการเปลี่ยนแปลง การทำลาย รวมถึงว่าความเข้าใจถ่องแท้แล้วก็ passion นะคะ เหมือนแบบ passion เป็นดั่งไฟเผาผลาญแบบคนมีไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นพลังของตัว Aim เนี่ย มันก็เลยเป็นไปได้ทั้งในเชิงสร้างสรรค์และก็ทำลายล้าง ซึ่งมันมีการบอกนะคะว่าเขาเนี่ยสามารถจะทำให้สิ่งต่างๆลุกเป็นไฟได้ตาม request เลยค่ะ และยังไม่พอนะคะในเรื่องของเชิงสัญลักษณ์เนี่ย มันก็มีการบอกว่าการที่เขาขี่อสรพิษตัวใหญ่เนี่ยนะคะ มันแสดงถึงความอันตราย คล้ายๆกับว่าตัว Aim เนี่ยเป็นปีศาจที่ใกล้ชิดกับความอันตราย และในบางความเชื่อเนี่ยก็บอกว่ามันหมายถึงความตายได้ด้วยค่ะ และก่อนที่ตัว Aim เนี่ยจะมาเป็นปีศาจนะคะ บอกว่าตัวเขาเนี่ยเคยเป็นเทวทูตที่อยู่ในชั้นเชรูบิมมาก่อน แต่ว่าก็ถูกชักชวนให้เข้าร่วมกับลูซิเฟอร์ละค่ะ แล้วก็ต่อต้านสวรรค์ต่อต้านพระเจ้า ในที่สุดก็ตกลงมากลายเป็นเทวทูตตกสวรรค์ และด้วยตัวเขาตกลงมาเนี่ย เขาก็มีพลังความสามารถเป็นพลังของไฟนะคะ แล้วก็อีกพลังหนึ่งจะเป็นพลังเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในเรื่องของศิลปะ เรื่องของงานฝีมือ รวมถึงการสร้างสิ่งก่อสร้าง สร้างบ้านเมือง สร้างสถาปัตยกรรมขึ้นมาได้ในพริบตาเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าพลังของเขาเนี่ยมีสองด้านใช่ไหมคะ เขาสร้างได้ในพริบตา เขาก็เผาผลาญให้สิ้นซากราบเป็นหน้ากลองได้ในพริบตาเช่นเดียวกันค่ะ แบบคล้ายๆว่าระเบิดนิวเคลียร์ลงเลยนะคะ ดังนั้นในบางที่มาเนี่ยตัวตนของ Aim จึงเป็นปีศาจที่เหมือนกับว่าเป็นปีศาจที่สร้างความวุ่นวายแล้วก็ทำลายล้างอะค่ะ อีกพลังหนึ่งนะคะ เราได้พูดถึงแบบตัวรูปลักษณ์ของเขาในเชิงสัญลักษณ์ไปแล้ว ดังนั้นแล้วพลังหนึ่งของเขาเนี่ยก็จะเป็นพลังเกี่ยวกับความรู้ค่ะ เขาบอกว่าเขาสามารถทำให้ผู้ที่อัญเชิญเขาไปเนี่ยเกิดหัวไวสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างชาญฉลาด สามารถสร้างแรงบันดาลใจในเชิงศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ให้กับผู้อัญเชิญได้ รวมถึงสามารถให้คำตอบกับคำถาม โดยเฉพาะปัญหาเรื่องส่วนตัวได้ค่ะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปเลยว่าพลังเขามีสองด้านนะคะ คือนอกจากว่าเขาทำให้ตัวผู้อัญเชิญฉลาดขึ้นมาได้ มีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย การที่เกิดความคิดเกิดไอเดียขึ้นมาเนี่ย บางทีมันนำพาซึ่งการถกกันเถียงกันทางความคิด หรือบางทีอาจจะมีพูดจาตอบโต้กันอย่างดุเดือดแบบโต้กันแบบถึงพริกถึงขิงเลย ซึ่ง มันก็มีข้อดีอยู่สำหรับการที่ได้พูดจาตอบโต้กันถกเถียงกันนะคะ เพราะบางครั้งแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผู้อัญเชิญเนี่ย สามารถได้พูดหรือว่าได้ฟังในความจริงที่ตัวผู้อัญเชิญบางทีไม่มีโอกาสได้พูดหรือว่าอาจจะไม่เคยได้ฟังมาก่อนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับความสามารถของ Aim ในเชิงของเกี่ยวกับมนุษย์เนี่ยมันค่อนข้างจะมีสองด้านมีทั้งดีทั้งร้ายปะปนกันไปค่ะ ส่วนในด้านหน้าที่ของตัว Aim ในนรกนะคะ เขาจะเป็นปีศาจที่ดูแลจัดการปัญหาการเมืองภายในในนรกอะค่ะ รวมถึงบางที่ตัวเขาเนี่ยก็ใช้พลังของเขาในการทำลายถิ่นฐานของเหล่าผู้ที่ต่อต้านขัดแย้งกันในนรกนะคะ ดังนั้นอาจจะด้วยนิสัยหรือว่าตำแหน่งหน้าที่ของเขาเนี่ย ทำให้ตัว Aim เนี่ยไม่ได้มีแหล่งข้อมูลใดเลย บอกว่าตัว Aim มีความสัมพันธ์กับปีศาจตนอื่นๆนะคะ คือมันมีการพูดไว้เหมือนกันว่าเขาอะเป็นที่โปรดปรานของราชาปีศาจ ซึ่งก็ไม่ได้ระบุเหมือนกันนะคะว่าเป็นราชาปีศาจตนไหน และก็ตัวเขาไม่ได้มีเรื่องราวปรากฏชัดเจนเลยค่ะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ว่าเราพยายามค้นหามาแล้ว แต่ว่าหาอะไรไม่เจอเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะด้วยชื่อของเขาเนี่ยมันตรงกับภาษาอังกฤษที่แปลว่าแบบจุดมุ่งหมายหรือว่าการเล็งด้วย มันก็ทำให้ผลการค้นหาเนี่ยมันออกทะเลไปนะคะ เรื่องราวของปีศาจ Aim ที่เราหามาได้จึงมีเท่านี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาดูเนื้อหาว่าตัวปีศาจ Aim กับไพ่ Five of Cups ใบนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงกันแค่ไหนกันดีกว่าค่ะ สำหรับไพ่ Five of Cups ใบนี้นะคะ จะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะแบบ negative เลยค่ะ เป็นไพ่ที่ไม่อยากให้ปรากฏในการทำนายเลยนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยจะบ่งบอกถึงความยากลำบาก บอกถึงการสูญเสีย การเสียใจ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีอิทธิพลแก่จิตใจของเรา โดยบางครั้งแล้วเนี่ยมันอาจจะบอกถึงสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าแบบสูญสิ้นทุกอย่างแล้วอะ หมดอาลัยตายอยากอะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะ คือไพ่อะ กลับบอกว่า คือเราอะได้มอง แค่ในจุดจุดหนึ่งโฟกัสไปแค่ในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นกับเรา ทำให้เรารู้สึกหมดอาลัยตายอยากไปแบบนั้นน่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ดูว่าอะไรที่เรายังมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะสำหรับไพ่ Five of Cups แม้ว่ามันจะดูเป็นไพ่ที่แบบเป็นในเชิงลบ ในฉากหน้านะคะ แต่ว่าตัวไพ่ใบนี้เนี่ยกลับจะบ่งบอกถึงสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ แม้ว่าเราจะได้เจอกับสิ่งร้ายๆ สิ่งที่กระทบกระเทือนจิตใจของเราที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตมากเลย ดังนั้น แม้ว่าไพ่ใบนี้อาจจะดูไม่น่าอภิรมย์นักเมื่อปรากฏขึ้นนะคะ มันคล้ายๆกับไพ่ Five of Pentacles เลยค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไพ่ใบนี้กลับชี้ว่าตอนนี้เนี่ย คือเราโฟกัสในเรื่องทางลบจนมองข้ามอะไรดีๆไป ซึ่งถ้าเราแค่เปลี่ยนมุมมองเนี่ย เราจะเห็นโอกาสเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ อีกนัยยะหนึ่งเนี่ย มันบ่งบอกถึงธรรมชาติของตัวคนเรานะคะ ที่ว่าบางทีเราปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง เราจมอยู่กับสิ่งที่เราคุ้นชินนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ เวลาที่ไพ่ Five of Cups Reverse ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นการบ่งบอกที่ค่อนข้าง positive นะคะ จะบ่งบอกถึงโอกาสใหม่ๆที่คุณได้เห็นหรือรับรู้ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่คนที่ถูกทำนายเนี่ยสามารถจะมีความหวังขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ หรือบางทีว่าถ้าเราต้องการอะไรก็สามารถที่จะออกปากขอความช่วยเหลือหรือว่าพึ่งพาคนอื่นได้ด้วย เช่นถ้าเกิดว่าเราหางานอยู่เนี่ย บางทีถ้าเราถามเพื่อนถามคนรู้จัก มันอาจจะมีตำแหน่งว่างพอดีที่เขาจะสามารถฝากฝังให้เราได้ก็ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยให้คำแนะนำว่า ไม่ว่าคุณจะมีความหวังหรือว่าอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องประกอบด้วยตัวเราเองต้องมีความเชื่อมั่นในสิ่งนี้ เชื่อมั่นในสิ่งดีๆ เชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะคะ ว่าจะได้รับในสิ่งที่ต้องการจะมีความหวังได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ก็คือบ่งบอกว่าเหมือนอย่ารู้สึกท้อถอยอะค่ะ แต่ว่ามันก็มีอีกในหนึ่งของไพ่ใบนี้เหมือนกันนะคะ ว่า บางทีแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ ตัวคนที่ถูกทำนายเนี่ยเริ่มที่จะทำใจกับสิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้นมาได้พอสมควรละ แต่ว่ามัน เนื่องจากว่ามันเคยมีสิ่งร้ายๆเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นการผิดพลาด มันอาจจะเป็น เรื่องของแบบ สิ่งที่มันเสียใจเนี่ย มันเลยทำให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันมีผลกระทบระยะยาวที่จะทำให้การใช้ชีวิตในช่วงนี้ของคนที่ถูกทำนายเนี่ย มันเกิดการติดขัดขึ้นได้ เช่นบางทีถ้าคุณเคยทำผิดพลาดเรื่องการงานไปที่คุณรู้สึกเสียใจใน ขณะที่ความหมายของไพ่อัพไรท์บอกนะคะ ว่าแบบโอ้โหผิดพลาดครั้งร้ายแรงใหญ่หลวงเนี่ย คือแม้ว่าณตอนนี้เนี่ยคุณจะทำใจได้แล้วทุกอย่างจะถูกแก้ไขแล้วนะคะ แต่ว่า ตัวคนที่ถูกทำนายเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับความไว้วางใจเช่นเดิม หรือว่าอาจจะเป็นตัว คนที่ถูกทำนายเองที่รู้สึกว่า เอ้ย เรายังไม่กล้าที่จะรับงานที่เราเคยทำผิดพลาดมาก่อน มันจะเป็นเชิงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จากข้อมูลของตัวปีศาจเอม ปีศาจแห่งการทำลาย ปีศาจแห่งการความคิดสร้างสรรค์เนี่ย แต่ว่าก็มีพลังในสองด้านสร้างได้ทำลายได้อะไรแบบนี้นะคะ คือ ความหมายของไพ่ Five of Cups กับตัวไพ่ปีศาจ Aim เนี่ย ถือว่า สามารถเชื่อมโยงกันได้นะคะแม่หมอเห็นความเชื่อมโยงของมันทั้งในเชิง upright แล้วก็ในเชิง reverse เลย ซึ่ง สำหรับไพ่ใบนี้เนี่ย แม้ว่าข้อมูลของปีศาจ Aim จะน้อยนะคะ แต่แม่หมอกลับรู้สึกว่าปีศาจตัวเนี้ยสื่อสารกับไพ่ใบนี้เชื่อมโยงกันได้ดีมากๆเลย นับว่าประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แต่ว่าถ้า คุณผู้ชมผู้ฟังที่ฟังดูแล้วรู้สึกว่า เอ้ย มัน มันไม่เชื่อม ไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ย ก็บอกกันได้นะคะ เพราะบางทีก็แต่ละคนก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันนะคะ ก็มาแชร์กันได้ค่ะ แต่สำหรับ ข้อมูลในวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เนื้อหาที่เรายกมาเล่ามา เกี่ยวกับตัวปีศาจ Aim แล้วก็ไพ่ Five of Cups นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าชอบไม่ชอบมีความคิดเห็นมีข้อติชมอะไร คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับปีศาจ Aim ซึ่งเราหาได้น้อยมากเนี่ย ถ้าคุณรู้มากกว่านี้ แชร์กันมาค่ะ อยากรู้เพิ่มเหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าในคลิปคลิปนี้เนี่ยเรามีข้อผิดพลาดอะไรเราก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ จะพยายามปรับปรุงแล้วก็ทำให้ดีขึ้นค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ อยากจะให้ทุกท่านติดตามรับชมรับฟัง Holy Miss กันต่อไป ว่าเราจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะคะ และก็สำหรับวันนี้เนี่ย เราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ